โลกนี้มีความสัมพันธ์อยู่แบบหนึง่ง<อ>ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราจะออกจากมันได้ยากที่สุดกูรักมึงกิง้งเพื่อนกันก็ดีอยู่แล้วเนาะครับมันคือความสัมพันธ์แบบแฟรนโซนผมเข้าใจคุณนะแต่ผมก็ยังโชคดีที่มีเพื่อนร่วมชะตากรรมอีกมากมายเป็นโซนแม่งคุกดีๆนี่เองดันไปชอบเขาเขาก็ดันให้เราเป็นเพื่อนเราเราก็เส<อ>ือกยอม เรื่องแย่ที่สุดของคนที่อยู่ในเฟรนด์โซนก็คือตอนที่เฟรนด์ไปมีแฟนนี่แหละครับมึงรู้ป่ะกูฟังเพลงอะไรก็เห็นเป็นหน้าพี่เขาตลอดเลยลงยิ่งกว่าหลงอะ่ะขึ้นได้แค่คนเดียวนะครับพี่เทศคะบอกว่าอยู่กับเราแล้วสบายใจแต่แม่งก็ไม่เลือกกูเจ็บครับผมก็ต้องเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆครับเมียวอลิงปะเดขออะไร กูยอยู่พม่มึงมาหากูหน,น่อยดิกูอยู่มาเล่อแต่ลองขออะไรขอกลับก่อนนะเหมือนหมาครับที่มันรักเจ้าของได้แค่คนเดียว <Wow. S 1> ช่วงเนี้ยพี่เทต้องเดินทางไปอัดเสียงนักร้องหล,หลายประเทศอะนักร้องเนี่ยสาวๆส,สวยๆทั้งนั้นเลยนะเป็นไปได้ปะว่าที่เขาจะกิดก,กันอะ,นะคิดมากตามมี่อย่าร้องเพลงคิดมากะมีผู้หญิงมานั่งจ้องตาแบบเนี้ยมันจะไม่สปาร์กเหรอมึงเคยคิดปะถ้าพวกเราเป็นแฟนกันมันจะเป็นยังไงวะ ทำเส้นแม่งเลยถ้วไม่ได้เป็นเพื่อนกูอยากเป็นกีวกงขึ้นลยเริงจับดีดียเว้ยเก่งจับดเดี้ยเก่งจับวเกัน เต็ดโจรชอบกันแล้วให้เป็นเพื่อนกันเพื่อนพ่องดิระวังสิ้นสุดทางเพื่อนงก่ต้องเจ้นสังนงอะ่ะฮะสังนงวะ่ะ Tell your wife she's not Jackie Chan, okay? No, no, no. We are just fan เคยว่าเคยไม่เคยโล่พอวะเป็นสอง